สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ตื่นเช้าวันที่ 11 วันพุธที่ 11 นะครับ ก็ ออกมาดู หลุม ท่อนพันธุ์หญ้าหวานที่ตัดไปแล้วก็ใส่ ขี้วัวนะครับ ไปดูนะครับ ผมใส่เมื่อวานนะครับ ไปดูวันนี้จะเป็นไงครับ นี่ครับ ออกยอดแล้วนะฮะ หนึ่ง นะครับ สองเนี่ยฮะ นะครับ จริงๆก็จะออกยอดเยอะแต่ที่โผล่มาเนี่ย สองยอดนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะ ผลจากการที่ เดี๋ยวสักพักนะครับ ผมจะ รดน้ำอีกนะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมด 4 หลุมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะต้องรดน้ำนะครับ นี่ครับรดน้ำ เราก็ใช้ ใครมีสปริงเกอร์ก็เปิดสปริงเกอร์เลยครับ ผมก็ใช้สายยางเนี่ยครับ จะรดให้ชุ่มนะครับ ต่อที่หนึ่ง หลุมที่สองนะครับ หลุมที่สามครับ เดี๋ยวหลุมที่สี่โน้นครับ ไม่เกิน 4-5 วันนี้ก็ ขึ้นสวยแล้วนะครับ นี่ รอยฝีมือ ดูครับ หมาน้อย ลำต้นนี้ หักไปเลยครับ เอาออกเลยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาแทน ครับสี่หลุมครับ ไปดู ผลที่เกิดตามมาอีกนะครับ ก็คือมันจะงอกขึ้นมาสวยงามนะครับ นี่นะครับ เช้าขึ้นก็ มาถ่ายดู การเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่เกิดขึ้นของ หลุมหญ้าหวานอิสราเอลที่ตัดไปนะครับ เห็นว่า เขาก็เริ่ม งอกหน่อขึ้นมาแล้วนะฮะ งอกเร็วครับ หลังจากตัดแล้ว ใน ตอนที่สองนี่จะขึ้นมาสวยงามเลยนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของมัน นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่า มัน ขึ้นมาสวยงามนะครับ ยังไงก็ ฝาก กดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ